โอ้ยในชีวิตเจ้าของเด้โซมือนี่กินแต่บักเขือเผาแล้วเอเล่เอเล่นกเขากับบ่ขันจักมันมันเป็นจังไดเบ้ามาสิป๋าทิมสะบ้าผัวนั่นเหรอ <laughs> แม่นเจ้าจมหยังแม่เสียวบอกเสียวหักเสียวแพงข่อยมันไปนอนอยู่แต่หน้าบ่เฮ็ดเวียกบ้านสะบ่ห้วยสิไปนอนใสข่อยกับบ่ได้จมได้ว่าให้เล่าดอกข่อยจมให้แนวมันอ่อนเอเล่อยู่นี่ละข่อยอยากปาดทิมพุ่นละข่อยเปิดข่อยนายแห้ง เอ้าคันสั่นเอากาแฟแบล็คคอฟฟี่นี่ไปสู่เล่ากินมือละซองก่อนแล้วก่อยขึ้นบอนนอนรับรองว่าสู่เวียกสู่งานขยันคักนกเขากะขันอยู่บทขึ้นจนว่าล่ำค้านพุละบักเขือกะสิแต่งหน่วยใหญ่เง่า <laughs> เอาเป็นจังไดแม่เซียวบักเซียวข่อยกินกาแฟแล้วเมื่อคืนตื่นเช้ามาเจ้าคือกวาดบ้านถูเฮือนร้องเพลงอยู่ออมอมอยู่แท้อารมณ์ดีคักน้อมือนี่เจ้าจังสี่แน่แม่เมื่อคืนเสี่ยวเจ้าเราทำความดีคักแน่ตื่นเช้าขึ้นมาข่อยเลยทำความดีตอบแทนเล่าว่าสะดอกซ้ำข่อยได้สากหินอ่างศิลาทั้งแข็งทั้งใหญ่ <laughs> แม่นอีหลีผู้ใดมีอาการบักเขือเผานกเขาบ่ขันฟังทางนี้ปลุกพลังความเป็นชายแข็งแกร่งทุกสถานการณ์เหนือกว่าที่เคยมาด้วยกาแฟแบล็คคอฟฟี่กาแฟแบล็คคอฟฟี่กาแฟสำหรับท่านชายดื่มทุกครั้งกระปี้กระเป๋าทุกครั้งปานมากกระทืบโรงมีส่วนประกอบของสมุนไพรสำคัญหลายชนิดบ่ว่าสิเป็น แอล อาร์จีมิน ตังกุยเจียวกู้หลานเห็ดลิ้นจือกระชายดำซิ่งวิตามิน อี วิตามิน บี หก และแอลกลูตามินมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่าลืมดื่มกาแฟแบล็คคอฟฟี่ก่อนนอนสู่คืนเด้อพี่น้อง